ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แท่นบูชาเซียนปะทะพระราชวังเทพ ในพระราชวังหยวนซู ชนชั้นสูงทั้งหมดของราชสำนักรวมตัวกัน แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับผู้นำระดับสูงเหล่านั้นจากฝ่ายโลกสวรรค์ แต่พวกเขาก็ไม่ได้แสดงความกลัวใดๆ เสื้อคลุมของสตรีเก้าสวรรค์เปื้อนเลือด ขณะที่นางยืนตัวตรง ก่อนหน้านี้เมื่อนางต่อสู้กับราชาเซียนอูซิน นางได้รับบาดเจ็บสาหัสและใช้พลังงานไปมาก กำลังใจที่แข็งแกร่งของนางคือสิ่งที่เหลืออยู่เพื่อประคองตัวเองให้ยืนหยัดได้ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ถึงเวลาเสียสละชีวิตและเลือดของเราเพื่อโลกคุนหลุน สตรีเก้าสวรรค์กล่าวด้วยสายตาที่มุ่งมั่น นางยกกระบี่เซียนของนางขึ้นสูง มาผลาญพลังชีวิตและเลือดเซียนของเรากันเถอะ เราจะต่อสู้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อปกป้องโลกคุนหลุน แสดงให้ฝ่ายโลกสวรรค์ได้เห็นถึงกำลังใจและความกล้าหาญของเรา เสียงของนางดังและชัดเจน คำพูดของนางกระทบใจในปัจจุบัน เลือดเซียนในตัวของพวกเขากำลังเดือด จิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาสูงเช่นเคย เจ้าต้องการทำลายโลกคุนหลุนอย่างนั้นเหรอ ข้ามศพเราไปก่อน ในฐานะคนของโลกคุนหลุน เราเสียเลือดได้ แต่ไม่อาจเสียน้ำตา เราตายได้ แต่โลกคุนหลุนจะอยู่ตลอดไป วันหนึ่งโลกคุนหลุนจะกลับมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของจักรวาลอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้น โลกระดับสูงของเจ้าจะต้องชดใช้ ต่อสู้เพื่อโลกคุนหลุน และตายอย่างไม่เสียใจ ชนชั้นสูงของโลกคุนหลุนหลายคนตะโกนกัน ด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่าน พวกเขาทั้งหมดพร้อมจะเสียสละตัวเองเพื่อบ้านเกิดของตน เกือบจะในเวลาเดียวกัน นำโดยสตรีเก้าสวรรค์และหกรัชทายาทชนชั้นสูงจากประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งของโลกคุนหลุน เริ่มผลาญพลังชีวิตของพวกเขา และระเหิดเลือดเซียนเพื่อแลกกับพลังของพวกเขา ซึม ทันใดนั้นพลังของทุกคนก็รวมตัวกัน และกลายเป็นไอพลังอันเจิดจ้าที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งทะลุผ่านกาลเวลาและมิติราวกับแสงนิรันดร์ที่ส่องสว่างทั้งอดีตและปัจจุบัน ฆ่าพวกมันให้หมด ผู้นำหลายคนจากฝ่ายโลกสวรรค์รวมถึงอากาศล้วนถูกโจมตี พวกเขาทั้งหมดใช้วิชาเซียนขั้นสูง ซึ่งแต่ละวิชาสามารถทำลายดวงดาวในอวกาศ และเจาะทะลุโลกที่ล่มสลายให้พังได้ ตุ้ม การโจมตีอันโหดร้ายปะทะกันทำให้พระราชวังหยวนซูสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าพระราชวังหยวนซูมีความพิเศษหลังจากได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์จากจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา มันก็คงจะแตกไปชิ้น ในขณะที่ชนชั้นสูงทั้งหมดในราชสำนักกำลังเผาผลาญพลังชีวิตและเลือดเซียน ผมสีเข้มของพวกเขาก็กลายเป็นสีเทาอย่างรวดเร็ว ผิวของพวกเขาก็จางลงและสูญเสียความแวววาวไปเช่นกัน ราวกับว่าพวกเขามีอายุ หนึ่งพัน ปีทันที อย่างไรก็ตาม ถึงกระนั้นพวกเขาก็สามารถยืนหยัดได้เพียงครู่หนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะหมดแรง ปัง ชนชั้นสูงของราชสำนักถูกส่งตัวไป ไม่มีใครกระอักเลือดออกมาเพราะพวกเขาไม่มีเลือดเหลือแล้ว ใบหน้าของพวกเขาทั้งหมดซีดขาวราวกับขี้เถ้าขณะที่ล้มลงกับพื้นพวกเขาไม่มีแรงแม้จะเคลื่อนไหวและสูญเสียความสามารถในการต้านทานไปโดยสิ้นเชิง ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นมากเกินไปแม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ อากาถอนหายใจและพูดว่า เฮ้ย ทำไมพวกเจ้าถึงทำเช่นนี้ เจ้าสามารถมีชีวิตรอดได้ด้วยการเลือกสิ่งที่ถูกต้องแต่เจ้าเลือกทางตัน เจ้าเป็นคนโง่ สิ่งที่เจ้าทำไปไร้ความหมาย เราแตกต่างจากเจ้า เจ้าต้องการที่จะเป็นสุนัขของโลกสวรรค์แต่เราจะอยู่ในฐานะคนที่มีความประพฤติเที่ยงธรรม น่าเสียดายที่มีผู้นำเช่นเจ้าในเมเกรส สตรีเก้าสวรรค์กล่าว ในขณะนี้นางเป็นคนเดียวในกลุ่มชนชั้นสูงของราชสำนักที่มีความแข็งแกร่งที่จะยืนหยัดและเผชิญหน้ากับผู้นำของฝ่ายโลกสวรรค์ แววตาเย็นชาปรากฏขึ้นในดวงตาของอากาศขณะที่เขาพูดว่า ตอนนี้พูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ในที่สุดเจ้าก็จะกลายเป็นของข้า ขณะที่สตรีเก้าสวรรค์กำลังจะพูดอะไรบางอย่างการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในร่างกายของนาง ลำแสงเซียนทั้งเก้าพุ่งออกมาจากร่างกายของนางและกลายเป็นร่างจางๆเก้าร่างที่อยู่รอบตัวนางรูปร่างหน้าตาของพวกเขาเหมือนกับสตรีเก้าสวรรค์ มีหยดน้ำตาอยู่ข้างในร่างจางทั้งเก้าร่างแต่ละคนเปล่งแสงเซียนที่มีสีแตกต่างออกไป น้ำตาแห่งนพเคราะห์ ดวงตาของอากาศสว่างขึ้นทันที ท้ายที่สุดนี่คือเหตุผลที่เขาเข้ามาในโลกคุนหลุน ในขณะนี้ แสงเซียนที่ปล่อยออกมาจากน้ำตาศักดิ์สิทธิ์เก้าหยดก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาสะท้อนซึ่งกันและกันและปล่อยลูกบอลแสงที่เข้าไปในร่างของสตรีเก้าสวรรค์ ทันใดนั้น ผิวอันหมองคล้ำของสตรีเก้าสวรรค์ก็กลับมาเปล่งประกายอีกครั้งผิวของนางทุกตารางนิ้วเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งนี้จะมาในเวลานี้ ในที่สุดข้าก็บรรลุขอบเขตการฝึกฝนตามที่ฝ่าบาทกล่าวถึงแล้ว สตรีเก้าสวรรค์อดไม่ได้จะถอนหายใจ ตัวตนทั้งหมดของสตรีเก้าสวรรค์ เสียหนังสือสามารถความสามารถ หัตถ์วิเศษชิงหม้อ เซียนชาหลันอู่ และหญิงแห่งโชคชะตาเซียนเฟยจื่อ ล้วนเป็นหญิงสาวที่ไม่ธรรมดาพวกเขาแต่ละคนมีพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเมื่อทั้งเก้าคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือเก้าสาวสวรรค์ พวกเขาก็ล้มเหลวในการไปถึงขั้นที่พวกเขาคาดหวังไว้ สตรีเก้าสวรรค์ได้ถามถึงเหตุผลของจักรพรรดิหญิงชื่อเหยา จักรพรรดิหญิงชื่อเหยาได้อธิบายให้พวกเขาฟังอย่างละเอียดแล้ว ตามที่นางบอกทั้งเก้าคนเป็นคนละคนที่แยกออกจากกันแต่ละคนมีเจตจำนงของตัวเองดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากมีความแตกต่างในด้านความแข็งแกร่งพวกเขาจึงขับไล่ซึ่งกันและกันดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ เมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จ พวกเขาสามารถแสดงพลังที่พวกเขาครอบครองได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแม้กระทั่งบรรลุการปรับปรุงที่สำคัญบนฐานการฝึกฝนส่วนตัวของพวกเขา เมื่อนั้นพวกเขาจึงจะสามารถกลายเป็นสตรีเก้าสวรรค์ที่แท้จริงได้ และความสำเร็จในอนาคตของพวกเขาจะสูงกว่าจักรพรรดิหญิงด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้เองที่ทั้งเก้าคนพยายามอย่างดีที่สุด ที่จะอยู่เป็นตัวตนเดียวสตรีเก้าสวรรค์มาเป็นเวลานาน การทำเช่นนี้พวกเขาสามารถเร่งกระบวนการหลอมรวมซึ่งกันและกันได้ ตอนนี้ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ในที่สุดจิตใจและความตั้งใจของพวกเขาก็ถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ สึบ ร่างจางๆทั้งเก้าประสานเข้ากับสตรีเก้าสวรรค์อีกครั้ง โดยไม่ลังเลสตรีเก้าสวรรค์รวบรวมกำลังที่เหลืออยู่ของนางทันที และส่งเข้าไปในคัมภีร์บรรพบุรุษหลู นางยิงคัมภีร์ออกไปด้วยกำลังทั้งหมดของนาง มาถึงจุดนี้แล้ว เจ้ายังต้องการที่จะต่อสู้กลับต่อไปเหรอ ยับยั้ง อากาศส่ายหัวด้วยการโบกมือ เขาได้ส่งแผนภาพไท่จีออกไป แผนภาพไท่จีหมุนอย่างช้าๆปล่อยหยินและหยางออกมาห่อหุ้มคัมภีร์บรรพบุรุษหลู มีเสียงดังก้อง คัมภีร์บรรพบุรุษหลูพลิก เงาลวงตาของเซียนโบราณเดินออกมาจากคัมภีร์ หนวดเคราสีขาวบนคางของเขาเฉือนออกราวกับกระบี่สวรรค์ พลังที่มันแบกไว้นั้นทำลายล้าง มันเฉือนผ่านแผนภาพไท่จี และตกลงไปที่ร่างของอากาศ ชิง ร่างของอากาศถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่ง เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์บนผิวหนังของเขาแตกออก และเลือดเซียนก็เซไปทุกที่ กระดูกเซียนของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆ และอวัยวะภายในของเขาก็ถูกเปิดออก เขาอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชขณะที่เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด อ้อ เป็นไปไม่ได้ เจ้าไม่ควรมีกำลังเหลืออยู่ เจ้าทำร้ายข้าได้ง่ายดายขนาดนี้ได้ยังไง อากาศกลืนยารักษาขณะที่เขาถอยกลับ สตรีเก้าสวรรค์ในปัจจุบันน่ากลัวเกินไป ดูเหมือนว่าอากาศจะไม่สามารถตอบโต้ต่อหน้านางได้ เป็นไปได้ไหมว่าที่นางเชี่ยวชาญพลังของน้ำตาแห่งนวเคราะห์อย่างเต็มที่แล้ว <laughs> สตรีเก้าสวรรค์ถมน้ำลายออกมาเป็นเลือดจำนวนมาก ขณะที่นางแกว่งไปมา ท้ายที่สุดแล้วนางก็ยังอยู่ที่ปลายเชือกของนาง สถานการณ์ไม่ดีแล้ว มายับยั้งสตรีเก้าสวรรค์ด้วยกันเถอะข้านางถ้าจำเป็น ผู้นำทั้งห้าจากโลกระดับสูงหลักที่สนับสนุนโลกสวรรค์โจมตีในเวลาเดียวกัน พวกเขาแต่ละคนหยิบอาวุธราชาออกมา และบดขยี้เงาลวงตาของเซียนโบราณที่อยู่เบื้องบนคัมภีร์บรรพบุรุษหลู หากสตรีเก้าสวรรค์อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด นางคงไม่กลัวพวกเขา อย่างไรก็ตาม นางอ่อนแอเกินไป ผลก็คือนางถูกยับยั้งโดยอาวุธราชาทั้งห้าชิ้น นางไม่อาจต้านทานได้ คัมภีร์บรรพบุรุษหลูก็ร่วงหล่น นางสนับสนุนท่าทางของนางด้วยกระบี่เซียนของนาง เนื่องจากจางลั่วเฉินเป็นกระดูกสันหลังที่ไม่มีวันแตกหักของโลกคุนหลุน งั้นข้าก็จะเป็นลมหายใจสุดท้ายของโลกคุนหลุน ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้ ข้าจะตายอย่างไม่เสียใจ สตรีก้าวสวรรค์ถือกระบี่ของนางด้วยมือข้างหนึ่ง และคัมภีร์บรรพบุรุษหลูอีกข้างหนึ่ง แสงเซบนตัวของนางหลีลงเรื่อยๆ ผิวของนางแตกทีละนิ้ว เมื่อชนชั้นสูงของราชสำนักเห็นสิ่งนี้ ดวงตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความสิ้นหวัง ในที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถหนีชะตากรรมของการถูกทำลายล้างได้ จากนี้ไปประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งจะไม่มีอยู่อีกต่อไป พวกเขาไม่พอใจและเสียใจกับผลลัพธ์ดังกล่าว หากไม่มีพลัง พวกเขาก็จะถูกผู้อื่นสังหารเท่านั้น กระต่ายเกยโคจสารได้กลับมาสู่ร่างเดิมแล้ว ร่างกายของมันเต็มไปด้วยรอยแตก มันดิ้นรนและตะโกนว่า ท่านเฉิน เราทนไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่มาช่วยเราเราตายแน่นอน ข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ชิม ก่อนที่ข้าจะตาย อย่างน้อยก็ให้ข้าได้ลิ้มรสปีกของเทวดาระดับมหาเซียน ตุ้ม การต่อสู้นอกพระราชวังหยวนซูเริ่มเข้มข้นยิ่งขึ้น จางลั่วเฉินมองไปที่พระราชวังหยวนซู ทันทีที่เขาเห็นจือคงเย่ สตรีเก้าสวรรค์และคนอื่นๆที่รับบาดเจ็บสาหัสและอ่อนแอ ไอสังหารที่น่าจะพลึงกลัวยิ่งกว่าก็ระเบิดออกมาจากเขา เขาเปิดใช้งานค่ายกลกระบี่ยินหยาง และเปิดการโจมตีด้วยกระบี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ตุ้ม แสงกระบี่โจมตีอัครเทวทูตไมเคิลและส่งเขาบินไป ทิ้งรอยแผลเป็นเลือดลึกกระดูกไว้บนร่างกายของเขา คิดจะไปไหน ก่อนที่จางลั่วเฉินจะรีบเร่งไปยังพระราชวังหยวนซูเหล่าราชาเซียนระดับสูงได้เปิดการโจมตี โดยส่งคลื่นพลังเซียนมาขวางทางเขาไว้ ช่วงเวลาต่อมา อัครเทวทูตไมเคิลก็บินกลับมาและหัวเราะ <laughs> จางลั่วเฉิน สภาพจิตใจของเจ้าก็หยุดชะงักในที่สุด เจ้าจะต้องพบกับความหายนะของเจ้าที่นี่ ดวงตาของจางลั่วเฉินเย็นชา การผนึกพลังแห่งกาลเวลาและมิติส่งผลกระทบอย่างมากต่อความแข็งแกร่งของเขา ฟึบ เขาส่งกระบี่โจมตีอีกครั้ง เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่อัครเทวทูตไมเคิลถูกส่งบินไป อัครเทวทูตได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเลือดเปียกโชก เต็มไปด้วยบาดแผลจากกระบี่ อย่างไรก็ตาม อัครเทวทูตไมเคิลระงับอาการบาดเจ็บของเขาด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า เขาบินกลับมาอีกครั้ง ปากของเขาก็เต็มไปด้วยคราบเลือดสด มาสู้กัน กำลังใจของข้าไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเจ้า มาดูกันว่าใครจะตายก่อนกัน หยินหยวนเฉิน ราชาเซียนปราวัตและปรมาจารย์เซียนนักสร้างค่ายกลขั้นสูงสองคนก็โจมตีจางลั่วเฉินอย่างต่อเนื่อง พวกเขาโจมตีเขาแบบซึ่งหน้า และเสี่ยงชีวิตเพื่อควบคุมเขาไว้ ใบหน้าของหยินหยวนเฉินมีความบ้าคลั่ง ต้องดูคนที่เจ้ารักนอนจมกองเลือด แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ เจ้าต้องสิ้นหวังแล้วตอนนี้ นี่คือที่เจ้าต้องชดใช้ กับการเป็นศัตรูของโลกสวรรค์ แต่เจ้าไม่ต้องห่วง พวกเขาจะตายและเจ้าก็จะไม่มีชีวิตอยู่เช่นกัน เจ้าจะได้เจอพวกเขาเร็วๆนี้ ขณะที่เขาพูดหยินหยวนเฉินก็โบกกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาอีกครั้ง เขารวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งความตายจำนวนมาก พยายามฟันจางลั่วเฉิน หลังจากหลอมรวมกับศพศักดิ์สิทธิ์แล้ว การป้องกันของเขาก็ทรงพลัง เขาไม่กลัวจางลั่วเฉินเลย ฝ่ายโลกสวรรค์มีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะจางลั่วเฉินได้ แต่พวกเขาก็ค่อยๆระบายพลังงานของเขาออกไปอย่างช้า พลังงานของมนุษย์มีขีดจำกัด จางลั่วเฉินไม่สามารถรักษาสถานะที่ดีที่สุดของเขาไว้ตลอดไปได้ เมื่อเขาอ่อนแอลง พวกเขาก็จะฆ่าเขาได้ในที่สุด สภาพจิตใจของจางลั่วเฉินจะไม่มั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขากังวลเกี่ยวกับชิวคงเย่ สตรีเก้าสวรรค์และคนอื่นๆ และในที่สุดเขาก็จะเปิดเผยจุดอ่อนของเขา สิ่งต่างๆกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ฝ่ายโลกสวรรค์ได้วางแผนไว้ สภาพจิตใจของจางลั่วเฉินไม่แน่นอนจริงๆ เขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้ เขาใช้วิธีการทุกประเภทรวมถึงสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมด แต่เขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ การเคลื่อนไหวของเขาถูกยับยั้ง เจ้ารู้ไหมว่าการต่อสู้ของสัตว์ที่จนมุมนั้นคืออะไร ตอนนี้จะเป็นสัตว์ที่จนมุมแล้ว ราชาเซียนปลาวัดยิ้ม พระราชวังเทพแห่งกาลเวลา และพระราชวังเทพแห่งมิติ ถ้าข้ารอดจากการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้ ข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้กับสิ่งนี้อย่างแน่นอน ไอสังหารของจางลั่วเฉินพุ่งสูงขึ้น สิ่งที่เขาต้องการทำมากที่สุดในตอนนี้คือทำลายพระราชวังเทพทั้งสองที่ควบคุมความแข็งแกร่งของเขาไว้ ไม่ ไม่ใช่แค่นั้น เขาต้องการสังหารผู้ฝึกฝนทั้งหมดจากฝ่ายโลกสวรรค์ ชนชั้นสูงจากฝ่ายโลกสวรรค์ทุกคนยิ้ม ชะตากรรมของจางลั่วเฉินถูกผนึกไว้ ไม่มีทางที่เขาจะสามารถพลิกกระแสน้ำได้ ครึม ในขณะนี้จู่ๆไอพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นเหนือหัวของทุกคน นี่คือพลังงานอะไรอ่ะ นี่คือพลังงานอะไรอ่ะ เป็นไอพลังที่ทรงพลังจริงๆ ชนชั้นสูงของฝ่ายโลกสวรรค์ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง ท้องฟ้ามืดลงและกลายเป็นสีดำสนิท แท่นบูชาอันสง่างามปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เปล่งแสงเซียนที่กระจายความมืดออกไป มันเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ลุกโชนที่ลงมาพร้อมกับพลังอันมหึมาด้วยความเร็วสูง บนแท่นบูชา มีเซียนหลายสิบคนยืนอยู่ พวกเขามองลงมาและพูดพร้อมกันว่า ฝ่าบาท หอมังกรคุ้มภัยมาที่นี่เพื่อช่วยท่านสังหารศัตรูของท่าน ฝ่าบาท หอมังกรคุ้มภัยมาที่นี่เพื่อช่วยท่านสังหารศัตรูของท่าน แท่นบูชาสูง เก้าร้อยเก้าสิบ ฟุต มันเปล่งแสงสีที่สว่างราวกับหยกสีขาว อักขระที่ซับซ้อนถูกแกะสลักไว้บนผิวของแท่นบูชา และเลือดเซียนก็ไหลอยู่บนอักขระ สมาชิกทั้งหมดของหอมังกรคุ้มภัยรวมถึงหันชิว และซ่างกวนชิเวียยืนอยู่ในตำแหน่งต่างๆบนแท่นบูชาตามลำดับ หันชิวกล่าวว่า ผู้ฝึกฝนฝ่ายโลกสวรรค์ เจ้าได้กระทำบาปร้ายแรงที่พยายามฆ่าฝ่าบาท วันนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย อาเลอร์ยังเป็นสมาชิกของหอมังกรคุ้มภัยอีกด้วย เมื่อเขาทราบถึงการกระทำของฝ่ายโลกสวรรค์ เขาจึงแจ้งหอมังกรคุ้มภัยทันที โดยเหตุนี้ หอมังกรคุ้มภัยจึงสามารถรวมตัวกันได้ทันเวลา และรีบไปที่พระราชวังจือเว่ย แท่นบูชาเซียนถูกสร้างขึ้นมาจากสมบัติของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงทั้งหมด มันรวบรวมวิญญาณเซียนของเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนที่เสียชีวิตในโลกคุนหลุน ในเวลานี้วิญญาณเซียนทั้งหมดก็บินออกไป วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอเลย พวกเขาแข็งแกร่ง พวกเขาดูไม่ต่างจากเซียนที่มีชีวิตจริงๆ รูปร่างของพวกเขาคล้ายกับราชาผีมาก พวกเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ พวกเขาไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่ผีด้วย หอมังกรคุ้มภัยเรียกพวกเขาว่าเซียนแปลกแยกก็แล้วกันนะ ภาษาอังกฤษมันแปลตรงตัวแล้วมันไม่ค่อยเข้า เอาเป็นว่าคำนี้เหมาะสุดละ เซียนแปลกแยก ฝึกฝนเส้นทางเซียนที่จักรพรรดิหมิงทิ้งไว้เบื้องหลัง แม้ว่าจะเป็นเส้นทางเซียนที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็สามารถกลายเป็นมหาเซียน หรือแม้แต่ชนชั้นสูงระดับเทพได้ในอนาคต เส้นทางนี้เรียกว่า เส้นทางแห่งฟ้าคราม สร้างขึ้นโดยปี้รั่วจือ หนึ่งในชนชั้นสูงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคกลางของโลกคุนหลุน ผู้ที่ถูกก็คือปี้รั่วจือได้ยึดเส้นทางนี้ และในที่สุดก็กลายเป็นเทพผู้ทรงพลังที่มีชื่อเสียงพอๆกับนักบวชซุยหมีเซิ่งเซิงและเจ้าหวนเทียน ชื่อเสียงของเขาแพร่กระจายไปทั่วโลกระดับสูงมากมาย ส่วนเส้นทางแห่งฟ้าครามตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิหมิงได้อย่างไรนั้น ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด เซียนแปลกแยกมีจำนวนมหาศาล และพวกเขาก็เต็มแท่นบูชาเซียน แท่นบูชาเซียนพังทลายลง และเสียงเหมือนฟ้าร้องก็ปะทุขึ้น ตุ้ม พระราชวังเทพแห่งกาลเวลา และพระราชวังเทพแห่งมิติที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เป็นคนแรกที่ถูกแท่นบูชาบดขยี้ เหล่าสาวกที่นั่งขัดสมาธิอยู่ในพระราชวังทั้งสอง ถูกบดขยี้เป็นเนื้อบดก่อนที่พวกเขาจะตอบสนอง ความตายของพวกเขาโหดร้าย เฮ้อ ตงฟางชิงวี่ร้องออกมาอย่างน่าสังเวช ก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิด กลายเป็นเมฆหมอกโลหิต พวกเจ้ามาทันเวลาพอดี สังหารคนของฝ่ายโลกสวรรค์ทั้งหมด ไม่ต้องไว้ชีวิตใคร หากปราศจากข้อจำกัดที่กำหนดโดยพระราชวังเทพทั้งสอง ขวัญกำลังใจของจางลั่วเฉินก็เพิ่มขึ้น ในที่สุดเขาก็สามารถใช้พลังแห่งกาลเวลาและมิติได้ เขาเปิดใช้งานกฎแห่งกาลเวลาและมิติในเวลาเดียวกัน พวกเขารวมกันกับด้ามกระบี่ลึกลับจากสุสานกระบี่ จากนั้นเขาก็เหวี่ยงโจมตี ไม่ดีละ ในตาของอัครเทวทูตไมเคิลหดตัว มันสายเกินไปแล้วที่จะหลบ อัครเทวทูตไมเคิลปิดกั้นเส้นทางของจางลั่วเฉิน ด้วยกระบี่แห่งการพิพากษา ในเวลาเดียวกัน เขาได้ปล่อยปราณเซียนอันยิ่งใหญ่ของตนเอง พยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างชั้นป้องกัน ตุ้ม กระบี่แห่งการพิพากษาถูกโจมตีออกไป การป้องกันทั้งหมดถูกทำลายในทันที ราวกับว่าพวกมันเปราะบางเหมือนกระดาษ ในช่วงเวลาวิกฤต อัครเทวทูตไมเคิลได้ปิดกั้นการโจมตีส่วนใหญ่ โดยใช้ไอพลังของเทวดาแห่งการล้างแค้นทั้งสิบสองคน ไอพลังทั้งสิบสองแตกกระจายและกลายเป็นศพบนพื้น เลือดหลั่งไหลลงมาจากท้องฟ้า และอากาศก็แผดเผาด้วยเสียงอันร้อนแรง เทวดาแห่งการล้างแค้นทั้งสิบสองตายไปหมดแล้ว อัครเทวทูตไมเคิลรอดชีวิตมาได้ แต่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาเกือบจะแยกออกเป็นสองส่วน และปีกทองคำขาวบนหลังของเขาถูกบิดเป็นโคลนเปื้อนเลือด ด้วยพลังปราณกระบี่ จางลั่วเฉินเพิกเฉยต่ออัครเทวทูตไมเคิล เขาคำรามและรีบไปที่พระราชวังจื่อเว่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตา ผู้ฝึกฝนของโลกสวรรค์ในพระราชวังจื่อเว่ยไม่มีเวลาได้ตอบโต้ด้วยซ้ำ เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่พวกเขาเห็นจางลั่วเฉิน เลือดของพวกเขาก็แข็งตัว พวกเขาอยากจะบินหนีไปทันที ไว้ชีวิตข้า อากาศก็ขอความเมตตา ไม่ ก่อนที่เขาจะพูดจบ กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ของจางลั่วเฉินก็ตัดหัวของอากาศไปแล้ว ไอสังหารที่รุนแรงของจางลั่วเฉินเข้าสู่ร่างกายของอากาศและทำลายพลังชีวิตและวิญญาณเซียของเขาอย่างรวดเร็ว ข้าเป็นทายาทของนพเคราะห์ จิตสำนึกของอากาศก็ดับลง เขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เทพนพเคราะห์ไม่มีลูกหลานเช่นเจ้า จางลั่วเฉินทุบหัวของอากาศเป็นชิ้นๆด้วยฝ่ามือของเขา แค่มองหน้าอากาศเขาก็รำคาญแล้ว ผู้นำทั้งห้าของกลุ่มโลกสวรรค์หวาดกลัวจนหมดปัญญา พวกเขารีบนำอาวุธราชาทั้งห้าที่พวกเขาใช้ยับยั้งกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนเป้าหมายไปที่จางลั่วเฉินแทน จางลั่วเฉินถือกระบี่สองเล่มด้วยมือทั้งสองข้าง กระบี่โบราณเฉินหยวนและกระบี่หยดโลหิตหมุนวนอย่างไม่มีสิ้นสุด อาวุธราชาทั้งห้าชิ้นล้วนแตกเป็นเศษโลหะ เขาเดินไปทีละก้าว เขาโจมตีด้วยกระบี่ทุกครั้งที่ก้าวเดิน เมื่อจางลั่วเฉินมาถึงด้านหน้าสตรีเก้าสวรรค์หลังจากก้าวไปข้างหน้าห้าก้าว ผู้นำทั้งห้าของฝ่ายโลกสวรรค์ก็ถูกผ่าครึ่ง ร่างกายของพวกเขายังคงลอยอยู่ในอากาศ ตุบๆๆจนกระทั่งจางลั่วเฉินช่วยสตรีเก้าสวรรค์ให้ลุกขึ้นยืน ศพทั้งห้าก็ล้มลงกับพื้นทีละคน ศพเปื้อนเลือดทั้งห้าที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ลวดลายในพระราชวังเป็นภาพที่น่าสยดสยอง รักษาตัวให้ดีที่เหลือปล่อยให้ข้าเองไม่ต้องห่วงข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด จางลั่วเฉินจับมือของสตรีเก้าสวรรค์ที่เต็มไปด้วยรอยแตก แล้วส่งน้ำพุแห่งชีวิตเข้าไปในตัวนาง หืม น้ำพุแห่งชีวิต คิดดีไม่ได้เลย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน